เมื่อวันที่ 21 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ทาง Toyota ก็ได้เปิดตัว Land Cruiser FJ หรือ 500D ในงาน Japan Mobility Show 2025 นะครับ และเตรียมขึ้นสายการผลิตจริงกลางปี 2026 ที่ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่ง Toyota Motor ประเทศไทยเนี่ยก็ยืนยันว่ามีแผนเปิดตัว Land Cruiser FJ หรือ 500D ในไทย โดยจะเป็นรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน 2.7 ลิตร ขับเคลื่อน 4 ล้อเท่านั้นนะครับสำหรับรายละเอียดเนี่ยทางบริษัทจะแจ้งให้สื่อมวลชนทุกท่านทราบอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเรามาชมภาพคันจริงของ Toyota Land Cruiser FJ หรือตัว 500D เนี่ยที่เพิ่งเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็ประเทศไทยเราจะเตรียมขายปีหน้า เราไปดูสเปค ไปดูรูป ไปดูรายละเอียดกันครับ ในภาพที่เราเห็นในทะเลทรายเนี่ยก็จะเป็นเงาของ Land Cruiser FJ นะครับ ซึ่ง Land Cruiser เนี่ยจะมีประวัติมาอย่างยาวนานนะครับ เริ่มต้นมาตั้งแต่ตัวอย่าง Heavy Duty นะครับ ตัว 70 Series เนี่ยมันก็มีขายมานานอยู่ถึง 45 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ปรับปรุงนะครับ ก็จะมีรุ่นใหม่เพิ่มขึ้นมา ก็จะเป็น รุ่น 250 Series นะครับ แล้วก็ 300 Series อันเนี้ยบางคนก็จะเคยเห็นนะครับที่เป็นพวก Prado ซึ่งตอนนี้นะครับมันก็จะเพิ่มรุ่นเข้ามาใหม่ ก็จะเป็น Land Cruiser FJ หรือ 500D ที่กำลังเปิดตัวในตอนนี้นะครับ โดย Land Cruiser FJ เนี่ยก็จะใช้พื้นฐาน Body on Frame นะครับ ซึ่ง Land Cruiser FJ เนี่ยครับก็จะใช้ Body เดียวกับพวก Hilux Revo Hilux Champ แล้วก็ Hilux Travo ที่กำลังจะเปิดตัวใหม่ด้วยเหมือนกันครับ ซึ่งในงานเปิดตัวที่เราเห็นที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็จะมี Land Cruiser ทั้งหมดอยู่บนเวทีเนี่ย 5 รุ่นนะครับ รุ่นแรกเนี่ยก็จะเป็น Land Cruiser FJ จอดอยู่ด้านหน้า 2 คัน มีคันสีฟ้ากับคันสีออกเขียวๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยตรงกลางเนี่ยจะเป็น Land Cruiser ตัว 250 นะครับ แล้วด้านขวาเนี่ยจะเป็นสีครีมเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยจะเป็นตัว 70 Series นะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นตัว 300 Series นะครับ ในงานเนี่ยก็นำมาหมดทั้ง 5 รุ่นเลยนะครับ ตัว FJ เนี่ยก็แบ่งออกเป็น 2 รุ่น ก็คือรุ่นที่เป็นเบนซินเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าจะเป็นตัวไฟ Daylight แบบเป็นตัว C นะครับ แต่อีกคันนึงเนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันเป็น FJ ที่มี snorkel ตัวนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไฟด้านหน้าเนี่ยเป็นไฟแบบกลม LED นะครับทำให้แบบรู้สึกว่าดุดันมากขึ้นนะครับ โดยตัว teaser ที่เปิดมาเนี่ยก็จะเป็น teaser ที่เปิดมาทั้ง 2 รุ่นเหมือนกันนะครับ ที่เป็นตัวสีฟ้าแล้วก็ตัวที่เป็นตัวสีออกเขียวติด snorkel คันนี้เหมือนกันครับ เรามาดูดีไซน์ด้านหน้าของ Land Cruiser FJ นะครับ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่เลยนะครับ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบ LED projector นะครับ มีตัว daytime มาให้ ส่วนไฟตัดหมอกเนี่ยมีมาให้แล้วนะครับ น่าจะเป็น LED นะครับ ตัวช่องดักลมด้านล่างเนี่ยก็ทำมาแข็งแรงบึกบึนเลยนะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะสามารถถอดซ่อมได้ง่ายเหมือนตัว Hilux Champ หรือเปล่านะครับ ด้านข้างเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูมิติรถกันหน่อยนะครับ ว่าจะมีขนาดกันสักเท่าไหร่ ในส่วนของมิติรถของ Land Cruiser FJ นะครับ ก็จะมีความยาวอยู่ที่ 4,575 มิลลิเมตรนะครับ ความกว้างของตัวรถเนี่ยก็จะอยู่ที่ 1,855 มิลลิเมตรก็จะคล้ายๆกับพวก Hilux Champ นะครับ ความสูงอยู่ที่ 1,960 มิลลิเมตรนะครับ ก็คือด้านบนเนี่ยมันจะมี rack หลังคามาด้วยนะครับ ฐานล้อนี่มีความกว้างถึง 2,580 มิลลิเมตรครับ ขุมพลังก็จะเป็นเครื่องยนต์รหัส 2TRFE นะครับ เครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 16 วาล์วนะครับ ตัวนี้จะเป็น Dual VVTi กำลังสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 160 แรงม้านะครับ อยู่ที่ 5,200 รอบต่อนาที แล้วก็แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 246 นิวตันเมตร ที่ 4,200 รอบต่อนาทีนะครับ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด พร้อม Sequential Shift นะครับ เหมือนที่เราเคยใช้อยู่ในรถ Revo Fortuner นะครับ เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Part Time 4 Wheel Drive นะครับ โหมดการขับขี่เนี่ยก็จะมี 2 High 4 High นะครับ แล้วก็ 4 Low เหมือนที่เราใช้กันเป็นแบบสวิตช์ไฟฟ้านะครับ ฟังก์ชันการขับขี่เนี่ยก็จะมีระบบล็อกเฟืองท้ายก็คือ diff lock นั่นเองนะครับ แล้วก็ระบบออกตัวด้วยเกียร์2อันนี้ก็มีนะครับ แล้วก็ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน หรือ DAC นั่นเองนะครับ หลายคนก็ถามนะครับว่า เอ๊ะทำไม Land Cruiser FJ เนี่ยถึงใช้เครื่องเบนซินนะครับทำไมถึงไม่ใช้เครื่องดีเซลเหมือนที่ Fortuner หรือ Hilux Champ เนี่ย ใช้อยู่ในปัจจุบัน ก็มันจะมีเรื่องเล่าประมาณนี้ครับ คือโปรเจกต์ 500D หรือไอตัว Land Cruiser FJ เนี่ยมันถูกเลื่อนมาจากเมื่อปี 2 ปีที่แล้วนะครับ ที่จะเปิดตัว คือจะมีติดปัญหาเล็กๆ น้อยๆ นิดนึงนะครับ คือในกลุ่มตลาดของญี่ปุ่นเนี่ยเขารู้ว่าบ้านเขาเนี่ยใช้เครื่องเบนซินได้ไม่มีปัญหานะครับ แต่ว่า ในส่วนของตลาดกลุ่มนี้นะครับของบ้านเราในประเทศไทยเนี่ยลูกค้าเนี่ยอยากได้เครื่องดีเซลนะครับ แต่ในเมื่อเครื่องยนต์ดีเซลขนาดตัวของ Hilux เนี่ยที่เป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นที่ใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันเนี่ยยังต้องเลื่อนออกไปนะครับ เพราะว่าด้วยเหตุผลเนี่ยมันไม่สามารถทำได้ การใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกันเกียร์เดียวกัน แต่มาวางในตัวถังที่ต่างออกไปนะครับ ย่อมทำให้ค่าไอเสียอัตราสิ้นเปลืองต่างกัน โดยเฉพาะในตอนนี้นะครับมาตรฐานเนี่ยค่าไอเสียเนี่ยมันไปถึงยูโร6แล้วนะครับ บ้านเรายังเป็นยูโร5อยู่ ในส่วนของพวกรถ Revo Hilux Champ เนี่ยนะครับ มันเลยต้องมีการจับ test ใหม่ทั้งหมดนะครับ แม้ว่าจะใช้เครื่องยนต์ตัวเดียวกัน แต่ดันไปอยู่ในคนละรุ่นนะครับ เราต้องขอใบ certificate ใหม่นะครับ ต้องขออนุญาตใหม่ทั้งหมดเลย งานนี้ครับทางหลังบ้านของ Toyota Thailand เนี่ยก็ไม่นิ่งนอนใจนะครับ ก็ยังทำการบ้านอยู่นะครับ ตั้งใจที่พยายามที่จะขออนุญาตให้ผ่านเพื่อที่จะมาใช้เครื่องยนต์ดีเซลในประเทศไทยนะครับ แต่ถ้าถามว่าเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ยจะมีมาเมื่อไหร่ ก็ต้องบอกว่าอีกนานนะครับ ตอนนี้ต้องเปิดตัวก่อนนะครับ เปิดตัวในต้นปีหน้านะครับ Land Cruiser FJ เนี่ยจะมาเปิดตัวในต้นปีหน้านะครับที่ประเทศไทยแล้วก็ผลิตโรงงานที่ประเทศไทยนะครับ ไม่ได้นำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ก็รออีกหน่อยนะครับ ใครที่ตั้งใจรออยู่แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้นะครับ ถ้ารถจริงมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูนะครับ